ที่ฉีดไปแล้วมีอะไรผิดปกติแจ้งด้วยนะคะจะได้ให้หมอดำเนิน
อันนี้มันจะเป็นเข็มที่สอง
เข็มที่สองอืม
นะเข็มที่สองแล้ว ทีนี้กลุ่มที่ฉีดในวันนี้มันก็จะเป็นสี่กลุ่มหลัก นะ
อืม
ก็เป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ ใช่ไหมกลุ่มด่านหน้า นะของมหาไทยตำรวจอะไรพวกเนี้ยที่เขาอยู่
อืมอืม
ด่านหน้า
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มมันก็จะเป็นกลุ่มของ โรคเรื้อรังอ่ะ นะโรคที่เราก็จะรู้ใช่ไหมโรคความดันสูงโรคหลอดเลือดโรคอะไรพวกเนี้ย
อืม ตั้งแต่ที่ฉีดมานี่มีผลข้างกระทบข้างเคียงบอกเขาพูดถึง
ก็มีนิดๆหน่อยๆอ่ะนะมีประเภท
อืม
ปวดเมื่อย
อืมอืมแค่นั้นนี่เหรออืม
ง่วงอะไรเงี้ยนะ
วันนี้ฉีดยาตัวไหนคะ
อันนี้เป็นซีโนแวคครับ
อืม
ซีโนแวคของจีน
และอีกตัวหนึ่งที่สำหรับคนอายุเกิน60นี่จะมาเมื่อไหร่อะคะ
ก็จะมาล็อตใหญ่อ่ะน่าจะเป็นปลายพฤษภาหรือมิถุนา
อืม
เป็นตัว
ล็อตนั้นมันจะมาเป็นล้านอ่ะ
ก็นั่นของ
ตัวยาอะไร
ตัวยาอะไรครับ
อันนั้นเป็นแอสตราเซเนกาอันนั้นของอังกฤษ
อืม
ในส่วนของอำเภอบางละมุงนี่ได้มีการ รับลงทะเบียนสำหรับผู้ที่เกินอายุ60ยังคะที่จะรับยาตรงนี้
ตอนนี้ยังคือจะลงก็ต่อเมื่อวัคซีนมันมา
อืม
นะวัคซีนมันมาแล้วก็ค่อยลงมันก็ไม่ยากมันลงหมอพร้อม แป๊บเดียว
อยากให้ผอ.แนะนำสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วว่าต้องไปบัตรตัวยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากฉีดแล้ว
ก็หลังฉีดมันก็ต้องสังเกตอาการตามมาตรฐานนะ ก็คือหลังฉีดแล้วเขาก็จะให้อยู่ตรงจุดฉีดเนี่ย ต้องสังเกตอาการระยะแรกนี่ก็ครึ่งชั่วโมง30 นาที
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็แล้วไออาการที่มันจะแพ้รุนแรงนะมันจะเกิดขึ้นเร็ว ภายใน30 นาที เพราะฉะนั้นพอหลังจาก30 นาทีไปแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรละ ก็กลับไปสังเกตอาการที่บ้านนะ ถ้าจะให้ดีก็ ให้คนที่บ้านเขา ช่วยดูเราด้วย
อืม
นะภายในวันสองวันแรกอะไรเงี้ย